ครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ S-ERUM Cosmetics ครีมนมพอกหน้าใสนะครับวันนี้เราก็จะมาจับรางวัลเป็นรางวัลที่ 9 นะครับในสัปดาห์ที่ 9 นะครับก็คุณใช้ครีมพอกหน้าใสของ S-ERUM Cosmetics นะครับถ่ายรูปคู่มาแล้วก็ดูในกติกาของ S-ERUM Cosmetics ใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ซีรั่มก็ได้นะครับแล้วก็คุณก็ส่งมาคุณก็ได้รางวัลไปเลยนะครับวันนี้เราจะมาจับรางวัลที่ 9 ก็จะเหลืออีกประมาณ7 รางวัลนะครับที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับ iPhone หรือว่าจะเป็นมินิ iPad ก็ตามแต่วันนี้ รางวัลของวันนี้นะครับก็จะเป็น voucher The Ultimate Clinic นะครับคุณจะไปทำความอะไรก็ได้นะทำความสวยความงามมาได้ใน The Ultimate Clinic เนี่ยนะครับมูลค่า 10,000 บาทคุณได้รับไปเลยนะครับวันนี้จะมาจับรางวัลผู้โชคดีนะครับผู้ที่โชคดีได้แก่เดี๋ยวก่อนนะขอเขย่าก่อน นี้ละกัน นะครับ ผู้โชคดีวันนี้ได้แก่ชื่อคุณ ตื่น ดู นะฮะ คุณก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเราติดต่อกลับไปแล้วก็ คุณก็ติดต่อกลับมานะครับเราก็จะมาจับรางวัลเป็นสัปดาห์ที่ 10 เลยนะครับ 10 เนี้จะเป็นอะไรนะครับว่ารางวัลไหนจะออกนะครับก็ลองดูรายละเอียดในกติกาได้นะครับแล้วก็ดูคลิปต่อไปนะครับ ยินดีสำหรับผู้ที่ได้รางวัลวันนี้ไป voucher 10,000 บาทจาก The Ultimate Clinic ครับ